ด้วยนะเพราะว่าไฟเขาแรง โอเคไม่พูดมากแล้วกินอร่อยอ่ะ ฟิน
กำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงกินมูมามอะไรขนาดนั้นเหมือนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันกวางจะพาทุกคนย้อนกลับไป สาม วันก่อนหน้านี้ ซึ่งวันนั้นมีโอกาสไปประเทศ india ไปงานแต่งเพื่อนนั่นเอง แล้วไปใน area ที่ซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่กินผัก vegetarian นั่นเอง เหมือนเอาตัวกวางไปใส่ไว้ในพื้นที่ J food นะทุกคน โดยปกติแล้วกวางกินเนื้อทุกชนิดนะ แต่พอมาเจอแบบนี้หลาย ๆ วันมันเลยทำให้รู้สึกว่า โอ้ กูจะตาย <laughs> สุดท้ายก็มาเจอร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งมีครบทุกอย่างเลย ความอัดอั้นมันก็เลยแผ่ออกมาในวิดีโอนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราตามล่าหาร้านอาหาร non vegetarian เป็นเวลาเนิ่นนานค่ะ ในที่สุดความหวังเล็กๆ น้อยๆ ของเราก็บังเกิดผลค่ะ เราเจอร้านอาหาร vegetarian แล้ว
ไปดูข้างในกันดีกว่าว่าเขามีอะไรให้กินบ้าง ก็คือเข้ามาก็คือดนตรีกระหึ่มแล้ว มาดูโซนอาหารเขาดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นอาหาร india ทั้งหมด
इधर आपका पिज्जा काउंटर है, पास्ता है, चाट काउंटर है। You can this other vegetables and black beans.
Can eat now นะ
Yeah, can.
อันที่จริงก็คือสถานที่ที่เรามาก็คือมันจะแบบมีไม่มีอาหารพวกนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบกินแต่ผักล้วนๆแต่ว่าเขาจะมีตามร้านอาหารก็คือ จะมีพวกเนื้อมาให้อย่างนี้ แต่ว่าเขาก็จะเปิดพวกแบบค่ำๆตอนหัวค่ำเป็นต้นไปอย่างเงี้ย
Chaat.
What?
Chaat.
What is that? เสิร์ฟซุปไก่ มันจะมีเนื้อไก่อยู่ข้างในแล้วก็เป็นสีน้ำตาลงั้นฉันจะกินแล้วนะ My God รักไก่มาก คือคิดถึงไก่มาก <laughs> แบบละลายในปากอะทุกคนปิ้งย่าง แค่นี้เนาะ อ่ะ โอเคเขาก็จะมีแบบพวกเนื้ออะไรอย่างนี้มาให้เราก็จะมีกุ้งไก่แล้วก็เนื้อปลาแล้วเขาก็จะคลุกมาให้แล้ว ก็คือเราก็ต้องมาอุ่นเอาเองนิดหน่อยนะคะ จะกินแบบเฉยๆดูก่อนนะ อืม กลิ่นพริกไทยแรงมากทุกคน อร่อยนะ มีซอสนี้ อันแรกก็จะเป็นซอสสีแดงๆอะไรไม่รู้ ไม่ก็พูดนะเหมือนซอสน้ำจิ้มไก่บ้านเราเลย อันสีส้มๆก็ไม่มีอะไรมากก็โอเค อันสีนี้ ลืมบอกไปว่าคือต้องกลับอันนี้ด้วยนะ เพราะว่าไฟเขาแรงมากพี่ คือแบบไม่กลับก็คือไม่อ่ะ เขาจะมีเสิร์ฟไก่ที่แบบใช้เครื่องเทศของ india มานะ เป็นแบบพวกพริก ก็เหมือนจะเป็นเนื้อเหรอ โอ้เธอ มันเป็นเนื้อจากแพะนะเธอ โอเค ไม่พูดมากแล้ว กินดีกว่า เนื้อปลาคือแบบละลายมาก แล้วเขาก็คือแบบเอามาเสิร์ฟเรื่อยๆนะคะ คือดีอ่ะทุกคนคือไม่ต้องเดินไปหยิบเอาเองอ่ะ แล้วเขาก็ย่างอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วสามารถฉีดลงไปแบบนี้ คือแล้วแต่ว่าเราอยากได้เผ็ดน้อยเผ็ดมากนะ ปาปริก้า พวกพริกแล้วก็กระเทียมอะไรเงี้ย คือแล้วแต่ใครชอบนะ ใครชอบเผ็ดก็สามารถแบบสเปรย์ลงไปได้เยอะนะ แล้วคือเขาเสิร์ฟเรื่อยๆมากทุกคน อันนี้เขาเพิ่งเอามา มันจะเป็นเหมือนมีความเหมือนแป้งไอ้นั่นอะอะไรนะขนมปัง แล้วก็เขาจะใส่แบบโยเกิร์ตข้างใน อันนี้เหมือนจะเป็นซอสอะไรก็ไม่รู้แดงๆเอาไว้กินคู่กับนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอ๋อเหมือนจะเป็นมันฝรั่ง มันฝรั่งแล้วก็มีซอสส้มๆ อืมอืมอันนี้อร่อยนะ รสชาติมันก็มันมันฝรั่งทั่วไปนั่นแหละ แต่ก็คือแบบจะกรอบแกงที่เขาแบบกินกับพวกขนมปังนะคะ เราก็เลยตักมาเป็นแบบเอ่อ butter chicken ก็แพะแกง mutton ro gan josh something นะคะ แล้วเขาจะกินกับขนมปังแบบนี้ อันนี้จะเรียกนานนะคะ เป็นคาเป็นแป้งที่เขาเอาไปเหมือนไปทอดอะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นนานแบบมี garlic ส่วนอันนี้ปาราดา อันนี้ก็จะเป็นโรตีธรรมดานะ เราก็จะ eat ทั้งหมดได้เลย เราจะเริ่มด้วยนานแล้วกัน เอาตามจริงนะคะ คือเขาจะกินกันแบบอย่างเงี้ยทุกคนเพื่อเขาจับขึ้นมา ก็คือแบบก็กิน ดูบิอันนี้ก็คือเคยกินมาก่อนนะที่ประเทศไทย ไปกินร้านหนึ่งที่น่าจะเป็นที่กระบี่อ่ะ แต่ว่าคือมันก็โอเคอะเหมือนกันทั่วไปอ่ะ แต่ว่าของอันนี้คือเหมือนเครื่องเขาแน่นกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นสถานที่ที่นี่ด้วยเขาก็เลยทำอะไรที่แบบมันเป็นของเขาจริงๆอะไรเงี้ย ก็ถือว่าก็ดีกว่าของที่ไทยนะ โอ้กลิ่นแบบกระเทียมออกมาก อืม หอมกระเทียมมากทุกคน <laughs> แล้วก็ปลาดอกกับแกงแพะมั่ง อืม อันนี้อร่อยว่ะ กรอบๆ มันๆ นุ่มๆ เออแล้วก็อันสุดท้ายก็คือโรตีธรรมดา อืมคือแบบแค่โรตีธรรมดาก็คืออร่อยแล้วคุณ เพราะว่าอันนี้มันอร่อยอยู่แล้วไง กินกับโรตีอันไหนก็โอเคเอาอย่างนั้นขอตัวไป จัดการมันพวกนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มด้วย non vegetarian นะคะ เนื้อต่างๆ ไก่กุ้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด <laughs> อ๋อเนื้อแกะด้วยเนื้อแพะด้วย อ่าลืมบอกไปว่านี้ก็คือกินกับโรตีนะคะ อันนี้ข้าวผัด chicken ใช่ไหม
Biriyani, top part is different.
biriyani เครื่องเทศแรงมาก ก็แบบ เนื้อก็นุ่มนะ อืมไม่อร่อยว่ะ มันเป็นสลัดเลยอ่ะ แต่สลัดอะไรนะข้าวโพด กินมาก เป็นกุ้ง คือเราชอบกุ้งอยู่แล้ว อืมเขาเรียกว่าปากีสถานกุ้งนะ
Sri Lanka.
เอาสินะ <laughs> กินจนแบบ ไม่รู้อร่อยอ่ะ อืม อันนี้จะเป็นของ vegetarian ก็คือจะมีพวกผักแป้งแล้วก็แล้วก็ผักแล้วก็ผักอีกทีหนึ่งแล้วก็มีข้าวอะไรพวกนี้โอเคเราจะเริ่มกินกันตรงนี้แล้วกัน เหมือนจะเป็นข้าวโพด มันเป็นซุปข้าวโพดอะทุกคน อืม melting มาก ตัวไอ้ potato นี่ก็คือมันฝรั่งมันจะออกเค็มๆนะทุกคน อันนี้ ข้าวโพดอีกแล้ว เหมือนเป็นข้าวโพดกับโยเกิร์ต หรืออะไรสักอย่าง ไม่รู้ อันนี้คือตามมัคคนิเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ แต่เราก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นแกงอะไรไม่รู้ แล้วมันจะมีผงผงของ indian เขานั่นแหละ เขาก็จะกินกับข้าว เพราะคนที่นี่เขาจะไม่กินเนื้อกันนะทุกคนเขาจะกินแบบนี้ ก็คือยอดฮิตเหมือนกันเมนูนี้ อืม เอาดีก็ไม่แย่นะ อืม อร่อยอ่ะ ลองจิ้มนะทุกคน อืม อะไรอ่ะ เป็นถั่วทุกคนถั่วเม็ดเล็กๆถึงว่าล่ะมันแบบรสชาติเหมือนฝืนๆเหมือนถั่วอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าเป็นมื้ออาหารที่สุดยอดมื้อหนึ่งเลย เพราะว่าได้กินอาหาร india ร้อยกว่าเมนูมั้ง คือแบบมันเยอะมากจนนับไม่ถูกอะ่ะ แล้วก็ความอยากเนื้อสัตว์ต่างๆ ก็คือได้ถูกบรรเทาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะอ๋อแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ แล้วพบกับวิดีโอใหม่ๆได้ในทุกวันศุกร์นั่นเอง See you around.